เรามีภารกิจลับเราจะต้องตามหาช่างซ่อมหุ่นยนต์ตัวแร ตื่นเต้นนะไม่เคยตื่นเต้นอะไรแบบนี้มาก่อน วันนี้เราจะมาเปิดลาบูบูหุ่นยนต์กัน แต่วันนี้ เรามีภารกิจลับ ที่จะต้องมาทำ เราจะต้องตามหาช่างซ่อมหุ่นยนต์ มาซ่อมหุ่นยนต์ลาบูบูของเรานั่นเอง ก็คือทุกคนก็อาจจะรู้อยู่แล้วว่าลาบูบูเซตเนี้ยทุกคนเขาจะแต่งตัวเป็นหุ่นยนต์แบบในรูปแบบแบบหน้ากล่องใช่ไหมแต่ตัวแร เขาไม่ได้เป็นหุ่นยนต์แบบนี้เขาไม่ได้ขับหุ่นยนต์แต่เขาเป็นช่างซ่อมหุ่นยนต์ดังนั้นเราจะตามหาช่างซ่อมหุ่นยนต์เจอไหม อาจจะไม่เจอนะแต่ก็ ต้องเราต้องคิดบวกเราต้องคิดบวกไว้ก่อนว่าเราจะต้องเจออ่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาหรืออะไรก็แล้วแต่ เราขอ แกะเลยดีกว่าด้วยคัตเตอร์สีเหลืองประจำช่องของเรา อ่ะแกะพลาสติกก่อน นี่เราก็พับออกมาเป็นแบบนี้โอ้โห จุใจสุดๆไปเลยมีทั้งหมด สิบสองกล่องนี่เดี๋ยวเราจะเก็บไอ้หน้ากล่องไว้ด้วยเพราะว่าหน้ากล่องเขาจะบอกว่ามีใครบ้างก็จะมีเป็นหุ่นยนต์ทั้งหมดสิบสองตัวแล้วก็จะมีตัวแลเป็นช่างซ่อม เอาเอาเริ่มจากกล่องริมก่อนไหม เอาไงดีริมซ้ายหรือริมขวาอ่ะเอาสักริมนึงเอากล่องนี้กล่องนี้กล่องนี้มา ตื่นเต้นอันเนี้ย หนึ่ง สองสามเปิดแล้วเปิดแล้วเราจะไม่มันจะมีการ์ดนี่เราก็จะไม่ดูการ์ดใช่ไหม มันตัวมันมันเป็นตัวหุ่นยนต์แหละ แต่มันไม่ใช่ตัวแล ได้ใคร ได้ใคร นี่นั่นเองมีความน้องมีความเป็น snowman ไหนขอเปิดขอเปิดฝาหุ่นยนต์ก่อนออกมาแบบนี้ไง น่ะมีความควีนเอลซ่าเหมือนกันนะแต่ว่ามือน้องอ่ะเขามีความขยับได้ shake hand ได้ นี่เดี๋ยวก่อนเปิดเปิดออกมาก่อน นี่นะ เขาชื่ออะไรอ่ะ น้องชื่อ Snowman นี่เดี๋ยวให้ดูก่อน นี่อย่างนี้แล้วเวลาเราปิดฝาน้องมันก็จะเป็นหน้ามนุษย์หิมะเอลซ่า มนุษย์หิมะของเอลซ่าเขาชื่ออะไรนะมาร์ชเมลโล่ใช่ไหมนี่ก็จะคล้ายๆน้องมาร์ชเมลโล่ อันที่สองเลยอ่ะเราไปขวานเราไปมุมนู้นแล้วใช่ไหมเรามามุมนี้บ้างดีกว่า ดูกัน ว่าจะได้ใคร เอ๊ะ เอ๊ะเขามีฝาแยกมาให้ ก็คือไม่ใช่ตัวแรแล้วแหละ ถ้ามันมีฝาเป็นหุ่นยนต์แบบนี้นะ มาแกะกันเลยดีกว่า มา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  อุ้ยคนนี้น่ารัก เป็นลาบูบูสีฟ้าอ่อน นี่เป็นแบบนี้ นี่เขาจะเป็นลาบูบูสีฟ้าอ่อนแบบนี้ แล้วแขนเขาก็จะมีความเป็นขยับ ขึ้นลงได้แบบนี้ เนี่ยแล้วก็เดี๋ยวใส่ฝาให้น้องก่อน อย่างนี้เหรอ เดี๋ยวคนละด้านกัน นี่แบบนี้ น้องก็เหมือนนักดำน้ำนะเขาเหมือนแบบว่าเป็นแบบลงไปอยู่ใต้น้ำหรือเปล่า น้องเขาชื่อว่า Horizon นั่นเอง แต่น้องเขาดูมีความเป็นแบบนักบานาน่าเหมือนกันนะ เดี๋ยวหมุนให้รอบๆแบบนี้ แล้วก็คือเป็น ลาบูบูข้างในตัว อันนี้ลาบูบูสีอะไร คนนี้เป็น ลาบูบูเหมือนแบบนักบินหน่อย มีความเป็นลาบูบูสีน้ำตาล แล้วคนนี้เขาก็เป็น แล้วก่อนเกิดไงอ่ะแกะยังไงเลยลาบูบูสีฟ้าอ่อน น่ารักมากเลยอ่ะ แล้ว detail มันดีหมดเลยอ่ะ แต่ก็ยังไม่ใช่ แต่ก็ยังไม่ใช่คนที่เราตามหา เอามุมบนมั้งไหม มุมบน มุมบน เริ่มจากมุมนี้ดีกว่า น้ำหนักมาเท่ากันหมดไหมเดี๋ยวเราลองเดี๋ยวเราลองมาเขย่าน้ำหนักดู เอางี้ดีกว่า ก็ในเมื่อตัวแรเขาไม่ได้ใส่ชุดหุ่นยนต์ใช่ไหม เขาก็น่าจะน้ำหนักเบาสุดไหม เดี๋ยวก่อนนะ เอ้ยไม่แน่ใจเลยอ่ะ ทุกคนเขาดูน้ำหนักเท่ากันหมดเลยอ่ะ อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาเปิดอันนี้ก่อนดีกว่า อ่า เสียง เอ้ย อุ้ย ตอนที่จับเข้าไปอ่ะเจอฝาใช่ไหมแบบดีใจมากนึกว่าแบบเป็นแบบนึกว่าเป็นตัวแยกออกมาเป็นลาบูบูตัวเล็กใช่ไหมแต่ไม่ใช่อ่ะ อ๋อเขาเป็นลาบูบูกับพริบตาเป็นลาบูบูนอนหลับเหรอน้องเขาใส่หมวกเหมือนแบบ หมวกชุดนอนอะไรอย่างงี้มาเป็นลาบูบูสีขาวนะแล้วน้องเขาเขาหลับอยู่เหรอแล้วน้องเขาใส่แบบว่าเหมือนแบบว่าเป็นหมวกแบบว่ามีหัวหัวอย่างเงี้ย มา หมวกกันน็อกน้องอ่ะมันเหมือนแบบหัวกันดั้มเหมือนกันนะ ใส่อย่างนี้ แหมอุตส่าห์ตกใจตอนตอนหยิบไปเจอหมวกน้องเลยก็แบบ เอ๊ะเป็นตัวแรหรือเปล่าอ่ะไม่ใช่โอเค เราเอากล่องริมบนดีกว่า เอ๊ะมันมีเสียงมันมีเสียง อ๋อไม่ต้องคำหรอก หนาขนาดนี้หุ่นยนต์แน่นอน นะ เฮ้ยน่ารักอ่ะ เฮ้ยสีน่ารักมากเลย อุ้ยเปิดออกมาแล้ว น้องคนนี้มันเป็นเพื่อนของลาบูบูใช่ไหม เขาเป็นกะโหลกชื่อว่าอะไร ไทโคโค่รู้สึก เออเป็นไง เปิดปิด เปิดปิด เอ้ยแต่สีน่ารักมากเลย มีความเป็นแบบว่า สีครีมครีมแล้วเหมือนมีมีหูกระต่ายด้วย หูแมวหรือหูกระต่ายไม่รู้นะ แต่ก็ยังไม่ใช่ช่างซ่อมของเรา อ่ะ คุณไปอยู่หน้าแหละ อ่ะ ไปอยู่ตรงนู้นแหละ น่ารักอะชอบชอบ อืม เอาตัวตรงกลางไหม <laughs> เอามา เปิดแล้วนะ จะได้ไหม เฮ้ย อันนี้มันไม่ค่อยหนักนะ มันอาจจะไม่ได้หุ่นยนต์ มันอาจจะไม่ใช่ ตื่นเต้นนะ ไม่เคยตื่นเต้นอะไรแบบนี้มาก่อน เฮ้ย ตัว ตัวแรออก เฮ้ย ตัวแรออก เฮ้ย เปิดกล่องสุ่ม Pop Mart ครั้งแรกได้ตัวแรเลย อันเนี้ย มันคือฐานของน้อง เฮ้ย ตื่นเต้นจริงอ่ะ เฮ้ย ตื่นเต้นจริงอ่ะ เฮ้ย พูดไม่ออกเลยอ่ะ อุ้ย เอ้ย อุ้ย แตกตัวแลออก น่ารักมากเลยอ่ะ เฮ้ยดีใจอ่ะ ดีใจมากอ่ะ นี่คือเปิด Pop Mart ครั้งแรกก็คือ อ่ะสองอันนี้เขาจะไม่นับว่าเป็นคือน้องลาบูบูสองคนเนี้ย เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอเมาส์ขอเมาส์เราตั้งชื่อน้องได้แล้วนะ ชื่อว่าน้องมาโก้กับโบลิน ก็คือ ช่วงที่ผ่านมาเราเราดูเรื่อง Legend of Korra ในเรื่องมันจะมีสองพี่น้องชื่อมาโก้กับโบลิน แล้วก็ตั้งชื่อคนนี้ชื่อมาโก้คนนี้ชื่อโบลิน แค่นั้นแหละไม่มีอะไรหรอก โอเคกลับเข้าเรื่อง เฮ้ย เฮ้ย ตัวแหละออกไม่ใช่อะไร เฮ้ยดีใจอ่ะ แล้วแบบตอนนี้ขายแพงมากอะไม่ใช่เลยหรอกนะตัวแรแบบว่า ก็คือมันจะมีฐานแบบนี้ ไม่คิด เอาจริงไม่คิด ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้ตัวแล คือมือสั่นมือสั่น มือสั่นมากแล้วก็ พูดไม่ออกเลยอะ แต้มบุญของปีนี้ใช้หมดไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> เฮ้ยได้ตัวแลอะเดี๋ยวก็น้องเขายื่นยังไงอะ คนนี้อยู่นี่เหรอ นี่ แล้วคนนี้ไปนี่เหรอ เฮ้ยแล้วมีไขควงมาด้วยอ่ะดีใจไม่ไหวลองลองพูดไม่เป็นภาษาคนแล้ว น้องก็คือ Repair Man อุ้ยเท่ากับวันนี้ ภารกิจของเราสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีสำเร็จภารกิจลับของเราก็คือเราตามช่างซ่อมเจอแล้วงั้น วันนี้ขอลาไปเลยไหมไม่เปิดแล้วไม่ใช่เดี๋ยวเปิดต่อแต่ ดีใจมาก กล่องสุ่ม Pop Mart ครั้งแรกตัวแรแตก <laughs> แต่เราเปิดชิวๆแล้วตัวแรกออกแล้วยังไงก็ได้แล้วไม่ต้องลุ้นเปิดยังไงก็ได้ แต่อยากรู้ว่าตัวแรมาแทนที่ใครเอออันนี้น่าสนใจ ชิวๆไม่ต้องลุ้น เชื่อแหละเอ้ยคนนี้น่ารักคนนี้น่ารักเดี๋ยวก่อนนี่แล้วเขาก็มี เป็นเขาเรียกอะไรกระจกหน้ามา จะเปิดให้สู้ให้ดูชิวๆเลย นี่น้องสีเหมือนแครอทนะเป็นลาบูบูสีน้ำตาลอยู่ข้างในแบบนี้ เขาคล้ายๆคนนี้เลยเนาะกระจกหน้าเหมือนกันเลยมีเบอร์ห้าเหมือนกันข้างบนด้วยก็คือรุ่นเดียวกันนะคือเขาใส่ชุดหุ่นยนต์รุ่นเดียวกัน มา นี่เป็นไงน่ารักไหมน่ารักไหมชิวๆสบายๆได้ตัวแลแล้วยังไงก็ได้อะเอาออกมาให้หมดเลยไม่ต้องไม่ต้องมานั่งลุ้นแล้วว่าจะเปิดสักตรงไหน เอากล่องใหญ่ไปเก็บก่อนป่ะ ชิวๆและชิวๆ <laughs> ดีใจมากโอ้ยแต้มบุญหมดแล้วคิดว่าในชีวิตนี้อาจจะไม่ได้เปิดด้วยตัวแรอีกแล้วแต่แบบ ขอพูดอีกทีหนึ่งเป็นตัวเป็นแบบ น่ารักมากอ่ะดีใจอ่ะไม่คิดไม่ฝันอ่ะ คนนี้เหรอมาเปิดชิวๆเปิดชิวๆมา นี่ เป็น เป็นแมวอีกแล้วคล้ายๆคนนี้คนนี้รุ่นเดียวกันก็คือเป็นน้องกะโหลกไทยโคโค่เขาต่างกันยังไง อ๋อคนนี้จะใส่หมวกนักบินแบบว่าที่มันเป็นแบบแว่นอะแล้วคนนี้เขาใส่หูฟัง แต่ก็คล้ายๆกันนะแต่คนนี้เป็นน้ำตาลเข้มแต่ชอบสีคนนี้มากกว่ารู้สึกเขามีความซอฟต์กว่าแต่คนนี้ก็โอเคน่ารักดี อ่ะเปิดชิวๆแหละ แน่ โอ้ยคนนี้น่ารักคนนี้เป็นเบ็ดลาบูบูน้ำตาลเป็นน้ำตาลอ่อนคนนี้เขาชื่ออะไรเอ่ยคนนี้ชื่อ Storm เป็นน้องพายุ ถ้าอีกคนชื่อ Thunder จะฮามากเป็นสายฟ้าพายุเหรอ Storm Thunder อย่างเงี้ยเหรอ เข้าไหม นี่แล้วก็จะมีใบใบพัดเฮลิคอปเตอร์เหรอ นี่น้องเป็นเฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์แบบนี้ มาเดี๋ยวตัวเองไปยืนตรงนี้ก่อนนะดีใจดีใจได้ตัวแรกเลยดีใจเปิดครั้งแรกได้ตัวแรกเลย มา เอ้ยสีชมพูน่ารักจังเลย มา น้องอุ้ยเป็นลาบูบูสีชมพูหวานแหววมากน่ารักน่ารักน่ารัก ใส่แบบนี้ปะ นี่เป็นลาบูบูสีชมพูอยู่ในหุ่นรบสีชมพูไปอยู่ตรงนี้ก่อน <laughs> อุ้ยอย่าเพิ่งล้มอย่าเพิ่งล้ม แต่ยืนรวมๆกันมันน่ารักนะมันตัวดูปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กดี เป็น นี่เป็นฝาออกมาก่อน <laughs> คนนี้เขาคือน้องที่อยู่ในหน้าปกเราหรือเปล่า น้องเป็นน้องลาบูบูสีเขียวเป็นเขียวมิ้นท์ มาเดี๋ยวเธอไปยืนตรงนู้นก่อนนะ เหลือสองกล่องสุดท้าย ชิวๆ ไม่ต้องลุ้น ถ้าเปิดได้ตัวแหล่ตัวแรกจะฮามากเลยนะก็คือแบบอุ้ยวันนี้เราจะมาหาช่างซ่อมเราจะมาทำภารกิจลับกันเปิดได้ตัวแล้วอ้าว คนนี้เหรอนี่คือน้องหน้ากล่องนี่ใช่ไหม น้องคือตัวหน้ากล่อง น้องชื่อว่า Dark Steel นี่น้องการ์ดน้องเป็นแบบนี้แล้วก็มีฝาปิดปุ๊บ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 แบบนี้เป็นตัวหน้ากล่องอ่ะเดี๋ยวเรามายืน เรามายืนเรียงเรียงกัน ตัวสุดท้ายแล้ว ชิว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  นี่เป็นหัวกันดั้ม คล้ายๆกันเป็นหัวกันดั้มคล้ายๆ คล้ายตัวม่วง นี่ นี่น้อง น้องเป็นใส่หมวกใส่หมวกไหมพรมแต่เป็นลาบูบูสีเทา ใส่ หมวกกันดั้มให้น้องนี่และเราก็ได้ครบทุกตัวแล้ว ยกเว้นตัวที่ขาดไปตัวหนึ่งเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเราขอเช็คชื่อเช็คชื่อคนมาสาย กับว่าจะมีน้องคนนี้ที่ชื่อว่า Storm อ๋อเราไม่มีน้องที่ชื่อว่า Flame ก็คือน้อง Storm แบบนี้แหละ แต่น้องเขาเป็นสีแดงถ้าถ้าดูจากในกล่องดูจากในกล่องนะน้อง Flame เป็นสีแดง อุ้ยตะมุตะมิมาก เป็นไงยืนเป็นหุ่นยนต์รวมๆกันเดี๋ยวเราเอาไว้เดี๋ยวเราเอาตัวแรเอาไว้ตรงกลางดีกว่า นี่แล้วก็เอาหุ่นยนต์คนอื่นมาล้อมรอบ น่ารักมากอ่ะ ไม่ไหวแล้ว ยังตื่นเต้นอยู่เลยอ่ะที่ได้ตัวแรแล้วก็ไม่นึกไม่ฝันด้วยว่าจะได้ตัวแรแล้วแบบชื่อคลิปวันนี้ก็คือภารกิจตามหาช่างซ่อมก็สำเร็จไปได้ด้วยดีเพราะว่า เราเจอช่างซ่อมถึงแม้ว่าเราจะไม่มีน้องเฟรมก็ตามแต่เราก็ได้ทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราอาจจะไปหาซื้อน้องเฟรมในกลุ่มว่า มีใครอาบแอบขายไหมจะได้สะสมให้ครบทุกเซต แต่นี่เป็นครั้งแรกที่แบบว่าซื้อกล่องสุ่ม Pop Mart ยกเซตมา แล้วก็ได้ตัวแรพนักงานคนไหนที่ Pop Mart ก็ตามที่หยิบกล่องนี้แล้วส่งมาให้เรา ก็ต้องขอบคุณ <laughs> เป็นอย่างสูงมากที่หยิบกล่องที่มีตัวแรมาเอาจริงคือไม่นึกไม่ฝันว่าแบบ ยังไม่เชื่อตัวเองนะว่าได้ตัวแรแต่ก็ได้มาแล้วก็ดีใจมาก <laughs> เท่ากับว่าวันนี้ภารกิจเราเสร็จสิ้นไปด้วยดี มันก็มีน้องหุ่นยนต์น่ารักน่ารัก ดีใจดีใจดีใจ <laughs> อ่าวันนี้ ดีใจมาก แต่เราก็จะขอลาไปแล้ว เพราะว่าเราก็เปิดกล่องเสร็จแล้ว ดังนั้นถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้หายเหนื่อย คลิปหน้าจะทำอะไรกัน คลิปหน้ายังไม่รู้แต่มีหลายอย่างมาก มีของเล่นหลายอย่างที่มาส่งถึงบ้าน ยังไม่รู้ว่าทำอะไรสปอยไม่ได้ แต่ก็อยากให้ติดตาม วันนี้ เราก็ขอลาไปแล้ว บ๊ายบาย